ระบบรับข้อร้องเรียนและอุทธรณ์ของนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หากนักศึกษาต้องการอุทธรณ์เรื่องการประเมินผล นักศึกษาสามารถยื่นคำร้องขอให้รายวิชามีการตรวจสอบผลการประเมินใหม่ โดยดำเนินการตามขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 นักศึกษาติดต่อขอรับแบบฟอร์มและยื่นเรื่องอุทธรณ์ผ่านงานกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่า ได้ในทุกช่องทาง ดังนี้ ขั้นตอนที่ 2 หน่วยวัดและประเมินผลการศึกษาในกำกับผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษา ตรวจสอบคำอุทธรณ์เทียบกับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลการประเมิน ขั้นตอนที่ 3 คณะกรรมการรายวิชาพิจารณาตรวจทานการประเมินผลในทุกขั้นตอน และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่นักศึกษา โดยหากพบข้อเปลี่ยนแปลงในการประเมินผล คณะกรรมการรายวิชาจะดำเนินการแจ้งการปรับแก้ไขไปยังมหาวิทยาลัยตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ต่อไป นักศึกษาจะทราบผลการอุทธรณ์และได้รับการติดต่อเพื่อให้ข้อมูลย้อนกลับภายในเวลา 2 สัปดาห์หลังจากการยื่นคำร้องในขั้นตอนที่ 1 ขอบคุณค่ะ